สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เพจพระเครื่อง3มิตินะครับ วันนี้นะครับพบกับรายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่จะนำเสนอราคาพระนะครับ ในปัจจุบันนะครับ มีการเล่นหาเปลี่ยนมือเท่าไหร่นะครับ ยังไงคงคอนเซปต์ไว้ว่าพระขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยนะครับนะ ราคาจบกันที่ความพอใจ วันนี้จะมีพระหลวงพ่ออะไรยังไงฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกสำหรับวันนี้ครับ สมเด็จหลวงพ่อสุดขี่เสือวัดกาหลงครับ ปี 2521 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 400 จนถึง 800 บาทครับ รายการต่อไปครับ ปกใบมะขามจตุรพิษหลวงพ่อกวย วัดโพสิทธาราม ปี 2517 ครับ เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 5,000 จนถึง 7,000 บาทครับรายการต่อไปครับ ปกใบมะขามเจ้าคุณโชคนะครับ วัดพระปฐมเจดีย์ปี 2496 เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,800 บาทจนถึง 3,000 บาทครับ รายการต่อไปครับ ตะกรุดสาลิกาหลวงพ่อทองสุข วัดสะพานสูง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 7,000 จนถึง 9,000 บาทครับรายการต่อไปครับ สี่หูห้าตาเทวดานำโชคครับครูบาบุญยังนะครับ วัดห้วยน้ำอุ่นรุ่นบันไดสวรรค์ มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 2,000 จนถึง 3,000 บาทครับ รายการต่อไปครับ พระพิมพ์สมาธิกีบบัวหลังปิดตานะครับ เนื้อเมฆพัดหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วปี 2442 มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 9,000 จนถึง 12,000 บาทครับรายการต่อไปครับ เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อทบวัดชนแดนออกวัดช้างเผือกปี 2516 เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,500 บาทจนถึง 2,500 บาทครับ รายการต่อไปครับ เสมาหลวงปู่ทวดรุ่น 3 หลังอาจารย์พิมพ์ครับ ปี 2504 เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 2,800 บาทจนถึง 4,000 บาทครับรายการต่อไปครับ เตารีดหลวงปู่ทวดวอตันหลังหนังสือปี 2505 มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 15,000 บาทจนถึง 18,000 บาทครับ รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ เหรียญรุ่นแรกครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับ ปี 2500 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 12,000 บาทจนถึง 25,000 บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่เพจพระเครื่อง3มิติเรานำมาเสนอกันนะครับ อาจจะถูกใจใครหลาย ๆ ท่านนะครับ ส่วนใครอยากได้พระหลวงพ่ออะไรราคาเท่าไหร่เพิ่มเติมยังไง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม YouTube พระเครื่อง3มิติ และเพจพระเครื่อง3มิติของเราด้วยครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับ ต้องกราบขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ